ที่2คือว่าคนคนนี้ตายไปซะได้ก็ดีอยู่ไปก็หนักโลกขี้โกงเอาเปรียบเห็นแก่ตัว
อืม ครับ
นะครับทำร้ายหรือว่ารังแกผู้อื่น
อือฮึ
ซึ่งพี่มั่นใจว่าน้องๆทุกคนนะครับผู้ชมก็ทั้งหมดเนี่ยไม่อยากจะอยู่ใน2กลุ่มแรก
ครับ
แต่อยากจะอยู่กลุ่มที่3ก็คือว่าถ้าคนที่มางานศพเราเนี่ยเขาน่าจะมีความรู้สึกว่าเสียดาย
อืม อือฮึ
ว่าคนคนนี้เนี่ยทำไมไปเร็วจัง
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเขาได้อยู่ต่ออีกสักนิดนึงเนี่ยเขาจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับชีวิตให้กับผืนแผ่นดินนี้ได้ครับ
ครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของเป้าหมายนะฮะน้องๆที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ น่าจะได้คิดตามมาแล้วนะฮะทีนี้น้องๆบางคนที่อยู่ทางบ้านอย่างเงี้ยนั่งชมรายการเราอยู่แล้วอาจจะมีข้ออ้างขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยเรายากจนเราไม่มีเพียบพร้อมเท่าคนอื่นจะไปตั้งเป้าหมายให้เหมือนคนอื่นเขามันทำไม่ได้หรอกคุณดนัย ให้กำลังใจน้องๆกลุ่มนี้หน่อยสิว่าจะทำยังไงให้ตัวเองขึ้นมาสู้คนอื่นเขาได้
โอ้โหต้องบอกว่าถ้าน้องมีครบ32ประการเนี่ยน้องมีชีวิตที่ดีที่สุดแล้วครับ
อืม
เมื่อใดก็ตามที่เรามีพลังความรักแล้วก็มีจินตนาการเราสามารถไปจากจุดนี้ไปยังจุดไหนก็ได้ในโลกนี้ครับ
เอาละครับทีนี้ถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วฮะให้คุณดนัยฝากสั้นๆ ข้อคิดอะไรต่างๆให้กับน้องๆที่กำลังชมรายการเราอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ครับก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็ชื่นชมน้องๆทุกคนเพราะว่าถ้าน้องๆกำลังชมรายการนี้แสดงว่าน้องเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละที่มีเป้าหมายในชีวิตก็ขอให้น้องเนี่ยไปให้ถึงฝันของตัวเราเองนะครับแล้วก็อยากจะฝากนะครับประโยคของ เยาวชนดีเด่นของชาติซึ่งอายุเท่ากับน้องๆเลยนะครับมีคำกล่าวเอาไว้บอกว่าอยู่เพื่อตัวเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดินครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆรวมถึงน้องกรีนด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับผมวันนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าน้องๆที่กำลังชมอยู่ต้องอิ่มเอมนะครับผมแล้วก็ได้รับแนวทางแรงบันดาลใจรวมถึงการตั้งเป้าหมายในชีวิตที่จะทำยังไงให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขไป2อย่างพร้อมๆกันนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณดนัยจันทร์เจ้าฉายมากนะครับ
ขอบคุณครับ น้องกรีนครับ
โอ้ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับผมอ่ะทีนี้น้องๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านนะฮะก็อย่าลืมเอาเคล็ดลับแนวทางต่างๆไปปรับใช้เข้ากับชีวิตของตัวเองนะครับผมแล้วสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่กับรายการฝันให้ไกลไปถึง
แต่จะไปก้าวไปให้ถึง
วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง